นี่มาแล้วครับตัวแรก ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็ช่องน้าปุ้ยคนตกปลาตามคำเรียกร้องครับน้องๆอยากดู YouTube ตอนนี้ก็ จะกลับมาทำให้ดูกัน เดี๋ยววันนี้เราลงแม่น้ำก่อนดูคลิปแม่น้ำก่อน ก็จะมีตีปลาตีปลาช่อนยิงปลาปลาสวายยิงเจออะไรเอาหมด วันนี้ลงมาสองคนไอแบ็ควันนี้เอาตากล้องลงมาด้วย เดี๋ยวไปชมกันครับวันนี้มันแค่ไหน ว่าจะได้เลยมั้งเหมือนเดิมครับ ปืนศูนย์ในแบ็ควันนี้แบ็คใช้ปืนศูนย์เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานว่าจะเป็นไงเดี๋ยวดูบรรยากาศริมแม่น้ำท่าจีนไปแล้วก็ไปดู อะไรหลายๆอย่างครับฝากไว้ด้วยครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน ไม่มีตัว โดนเยอะตรงนี้ ถ่ายขาวยาวๆ น่าจะตัดเอา เฮ้ยอะไรไอ้สัส ตั้งกล้องมาเลยเนาะ ยังไงระวังห่าง
เดี๋ยวสายย่อนไง
หย่อนไม่หย่อนมาแล้ว นี่มาแล้วครับตัวแรกแบ็คเองหนูถ่ายแบ็คเลย แบ็คพูดด้วย
สวยๆครับช่อนท่าจีนดูดิเต็มคอ
เป็นไงอย่ายางอะไรอย่ายางอะไรบอกหน่อย
เฮงๆอีกแล้ว
อย่ายางเฮงๆครับฝากไว้ด้วย
เต็มคอ
มาอีกแล้วครับ แต่ละตัว
มีใหญ่กว่านี้ไหม
เนี่ยเฮงๆเป็นไงยางเฮงๆ
โอ้ ไม่ได้
ฝากผลงานไปด้วย
ผลงานได้จริงนะ
นี่แบ็คเอง โอเค โอ้โหไม่ต้องพูดเต็มปาก นี่ เหยื่อยางเฮงๆของลาเต้เขา นี่ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยท่าจีนนี่เหยื่อยางเฮงๆ ปลดเต็มปากเลยครับตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ แต่เราไปติดตามตัวต่อไปว่าจะใหญ่แค่ไหน นี่ฝากผลงานไว้ด้วยเหยื่อยางเฮงๆทำนี้โอ้ผ่าน มาอีกตัวแล้ว
ค่อนข้างจีน สวยอยู่ตรงนี้
ใหญ่ไหม
สวยอยู่เต็มคอเลย
ใหญ่ไหม มาถ่ายรูปให้ ไปเลยนั่งลง
โคตรไกลเลย
ไกลไหม แล้วครับ ใหญ่ปะ
ตัวใหญ่ดีวันนี้
ไม่ใหญ่ก็ต้องยิงแล้ว เอาไว้ก่อน
ลงมาไม่เจอตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไม่มีก็เอาไว้ก่อนแล้ว ใส่ ไอ้หวายแว้นไอ้หวายแว้น เอาไว้ก่อนตัวนี้ หวายท่าจีน เสียบหางเลยกูเห็นมึงยิงลงไปเสียบหางเลย ปลาเค็มปลาเค็ม จับปลาเค็มไปก่อน
ปล่อยแพ้มันด้วย
ยอด นี่ผลงานแบ็คอีกแล้ว
ท่าจีน ดูดิ
โอเค
กำลังห้าวเลย
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ดูกันไปเลยครับยาวๆนะครับ ดูไปเลยตามปลา โดนแล้วครับผม แบ็คเข้าต่อ ระวังเข้า ระวังเข้า เข้าต่อ บิดแล้วปิดไกด์ก่อนปล่อยให้มันไหลตามน้ำไป แบ็คโดนอีกแล้วครับ ตาม ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เล่นกันไปยาวๆครับ เล่นกันไปยาวๆแบ็คหมุนซ้ายหน่อยแสงมันเข้า เอาละครับ ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่ ไอ้หวายท่าจีนครับ2-3 โลได้ตัวนี้ นี่ปลาเค็มก่อนนะครับฝากผลงานมาด้วยแบ็คเอง ผมไปติดตามต่อไปครับ